ไอ้ก้าวเพื่อนมึงนี่บทเดียวนี่เขียนเป็นวันเลยเนาะ กับ
นี่มันจะมันจะเนี่ยเห็นไหมใบมันก็จะออกจากก้านมันดิฟิล์ม
ไอ้ขี้เกียจไม่ต้องช่วยหรอกเฮ้ยเรื่องจริงปะวะ
YouTube นี่เห็นเด็กนักเรียนมัน ผิดกฎชุมชนไหม
ไหมครับ
อะไรนะลูก
มันไม่ใช่ผัก
มันคือ
อย่า
แมว มันคือกัญชาแมว
มันไม่ใครมาตรงนี้เลยว่า
อ่าเอ็มหักแทนได้ไหม
ใช่ก็หัก
หักผัก อ่ะเอ็มนี่
อู้หู
ติดตามกี่คนเหรอครับ หนึ่งหมื่นคน
ผมรู้
อย่าบูลลี่